พอไม่มีงาน เงินก็ไม่มี ผมพยายามหาคำตอบจากเขาผมก็ไม่ได้คำตอบจากยายอายุ86โทรมาร้องไห้ หลานเป็นไงบ้างเนี่ยพี่ ผมอะเสียใจตรงเนี้ยแบบเขาทำให้แบบให้ยายผมร้องไห้ทำให้แม่ผมร้องไห้อะ แล้วคือยายต้องโทรมาร้องไห้ทุกวันว่าแบบเธอเป็นไงบ้างลูกแบบ โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านแม่ก็โทรมาแม่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็โทรมาหาแบบเป็นไงบ้างลูกโอเคไหม ยายก็โทรมาแบบ เป็นยังไงบ้างคือผมก็ไม่รู้จะตอบไปที่บ้านยังไงผมพยายามหาคำตอบจากเขาผมก็ไม่ได้คำตอบจากเขาเงี้ยพี่ แล้วผมไม่รู้ว่า ผมไม่โคตรแคร์ความรู้สึกของที่บ้านอะ คือแบบที่บ้านสำคัญมากอะผมแล้วแบบยายอายุ86โทรมาร้องไห้ หลานเป็นไงบ้างเงี้ยพี่ ผมอะเสียใจตรงเนี้ยแบบเขาทำให้แบบให้ยายผมร้องไห้ทำให้แม่ผมร้องไห้อะ ผมอะเก็บความรู้สึกตรงนี้มาเป็นเดือนแล้วอะ ผมแบบ ไม่ไหวแล้วเนี่ยผมแบบขออนุญาตนะครับแบบต้องออกมาพูดจริงๆเพราะว่า ผมอยาก save ตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนสบายใจครับผมมีการลงบันทึกประจำวันไว้แล้วเบื้องต้นในช่วงของการเกิดเหตุ นะครับมีการลงบันทึกประจำวันไว้แล้วผมก็จะ เดี๋ยวไปดำเนินการต่อครับ เพราะวันนี้ผมรู้สึกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันผมไม่อยากจะโทษว่ามันคือความประมาท หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมมองว่ามันคืออุบัติเหตุแล้วกัน นะครับพูดให้มันดูเป็นกลางๆแล้วกันไม่อยากจะไป ให้ใครดูแย่อย่างที่ผมแจ้งไปในข้างต้นว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะมา discredit ใครไม่ต้องการที่จะทำให้ใครเสียชื่อเสียงนะครับ ผมออกมาเพื่อที่จะมาปกป้องตัวเองปกป้องสิทธิของผมเองที่ผมควรที่จะได้รับ นะครับซึ่งหลังจากนั้นการตัดผมเนี่ย มีการเจรจามา1ครั้งเจรจารอบแรก นะครับผมยอมในจุดที่ ผมเรียกค่าสินไหมทดแทนนะกรณีที่ผมไม่สามารถ ไปทำงานได้กรณีที่ผมต้องพลาดโอกาสเสียโอกาสงานไป และ โหผมตอนนั้นก็คือมีผ้าก๊อซพันอยู่นะพี่เนาะช่วงแรกๆอะครับ แล้วก็ เสียโอกาสในเรื่องงานไปนั่นแหละการเงินคือหนึ่งพอมันเป็น step เลยพี่พอไม่มีงาน เงินก็ไม่มี นะครับ มันก็ทำให้มันเป็นผลกระทบหลายๆอย่างแล้วผมเองอะ อยู่กับความรู้สึกที่มันเป็น toxic ตรงเนี้ยมาตั้งแต่ตอนเกิดเหตุจนปัจจุบันเนี่ยพี่
อันดับแรกเลยนะคะในฐานะของความเป็นช่างก้องปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใช่ค่ะมันคือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ครับ
เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันคือความผิดพลาดที่ก้องไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
เนาะเพราะว่า movement หรืออะไรใดๆก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นณขณะปัจจุบันตรงหน้านะคะ ตรงนั้นเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้เลย <coughs> เพราะว่าน้องไม่นิ่งนะคะน้องหันไปคุยกับคนข้างๆนะคะรวมถึงแบบมี react กับการเล่นโทรศัพท์มือถือ นะคะเป็นครั้งคราวจนบางทีเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าเอ้ยระวังนะระวังจะโดนเรายังพูดอยู่เลยว่าเฮ้ยระวังจะโดนแล้วมันก็โดนจริงๆแล้ว ไม่รู้สิตอนนี้กระแสสังคมที่มันเกิดขึ้นคือก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบ เนี่ย ความไม่รับผิดชอบของก้องคืออะไร ทันทีที่แบบว่าเกิดเรื่องอ่ะก้องก็พาน้องเขาเนี่ยบอกให้น้องเขาพารีบพาน้องเขาไปหาหมอก่อนพาเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดที่ไหนก็ได้ ให้ไปดูแลก่อนอะไรก่อน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ